เราใส่ใส่กล้องถอยนะครับ ด้านนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านเรื่องกล้องถอยหลังอ่าแต่พอเรามาที่แบบเกียร์ว่างหรือเดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าแบบนี้ นะครับผม อ่าถ้าเรามาล็อกก็คือจะกลับมาหน้าปกติ สวัสดีครับครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้ก็จะมีรีวิวนะครับผมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น Mazda สาม รุ่นสปอร์ตนะครับผม สองจุดศูนย์ เอส พี นะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าสี่จุดด้วยกันนะครับก็เป็นดีไซน์ของสไตล์ Mazda เขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับพอได้เป็น Mazda สามอ่าแล้วก็มาดูเรื่องล้อนะครับล้อยางนะครับผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับล้อก็คือเป็นล้อสิบแปด จะได้สิบแปดตั้งแต่เดิมศูนย์มาเลยนะครับผมแล้วก็ยางเป็นโยโกฮาม่านะครับผมพร้อมใช้งาน นะครับ อ่ามาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะมีเป็น กล้องรอบคันนะครับผมก็มีกล้องหน้ากล้อง ด้านข้างกล้องด้านหลังอ่านะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูโครงสร้างด้านนี้กันสักเล็กน้อยนะครับผมคลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับผมเน้นโครงสร้างเป็นหลักนะครับ อ่าลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ แต่ว่าเรื่องออปชันด้านในเดี๋ยวเราจะไปอธิบายให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวแวะดูทางด้านนี้ด้วยนะครับผม เดิมๆสวยๆนะครับ อ่าแล้วก็มาดูดีไซน์ด้านท้ายนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเป็นรุ่นแฮชแบ็กนะครับประตูหลังมันก็จะเปิดได้นะครับผมเป็นตัวห้าประตูนะครับส่วนไฟท้ายนี่เลยดีไซน์มาใหม่คล้ายๆแบบโดนัท นะครับสวยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สี่จุดเหมือนกันนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับผมก็ใช้งานง่ายๆเลยก็คือจะมีช่องอยู่ด้านใต้นี้ นะครับก็คือกดนิดเดียวมันก็เด้งขึ้นมาเลยนะครับ อ่าโอเคครับมาดูด้านท้ายกันด้านท้ายก็กว้างพอสมควรนะครับผมกว้างเลยแหละ อ่ากว้างเลยแหละนะครับ
เหมือนจะพับเบาะได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเบาะก็พับได้นะครับผมพับได้เลยได้ปกตินะครับ อ่ามีรุ่นนี้นะครับผมก็จะให้ยางอะไหล่เพราะว่าถ้าเป็นล้อขอบใหญ่ๆนะครับก็จะมียางอะไหล่เบื้องต้นมาให้นะครับแต่ถ้าแบบเป็นล้อเล็กๆเหมือนพวกอีโคคาร์ทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของด้านพวกชุดปะยางนะครับแต่วันนี้ก็มีพวกเหล็กลากรถอะไรพวกนี้นะครับมีให้ครบเลย โอเคครับผม อ่าตอนปิดก็ดึงลงมาง่ายๆนะครับ อ่าโอเคครับผมดีไซน์ด้านท้ายก็ถือว่าผ่านนะครับผมก็คือเป็น Skyactiv G นะครับ อ่าถ้าเรากดล็อกรถนะครับกระจกก็จะพับ แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถเปิดเปิดล็อกปิดล็อกได้ปกตินะครับจะปุ่มจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ อ่าพอกดปุ๊บกระจกมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับผม อ่าเดี๋ยวแวะให้ลูกค้าดูแผ่นเพจทางด้านนี้สักนิดนึงนะครับผมแผ่นเพจจะอยู่ตรงฝั่งคนขับนะครับ
จะเป็น ยางไว้
อ่าโอเคครับผมแล้วก็ด้านนี้นะครับที่ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมมองข้างครับปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมออปชันด้านในกันต่อได้เลยครับ
อ่าแล้วตรงนี้คืออะไรครับคุณขอโทษ
อ๋อไอ้ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกระบบ i-stop พวกนี้ครับแล้วก็พวกเตือนการชนอ่าอะไรต่างๆพวกเตือนด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมีให้นะครับผมก็ถ้าลูกค้าที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถศึกษาในทางด้านของคู่มือของอีกทีหนึ่งได้เลย
เบาะปรับไฟฟ้าด้วยหรือเปล่า
ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมสำหรับด้านนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไหนๆก็ดูด้านนี้แล้วก็คือจะมีแอร์แบ็กที่เบาะด้วยนะครับผมสองด้านนะครับแอร์แบ็กจะอยู่ตรงนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปอธิบายออปชันด้านในอีกทีหนึ่งได้เลยนะครับ อ่าครับผมก็สำหรับเรื่องภายในนะครับด้านนี้ก็ได้ดูไปแล้วว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมส่วนเบาะคนนั่งนั้นก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่อง เบาะธรรมดานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแผ่นดูด้านหน้าเดี๋ยวอันนี้หลบก่อน ไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดใดๆ อ่า โอเคครับผมแล้วก็เรื่องจอเครื่องเล่นนะครับก็มีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับผมก็คือกดที่นี้ได้เลยนะครับก็คือจะกดปุ่มโฮมกลับมาที่หน้าหลักก็ได้ นะครับผมเนี่ยก็คือปรับตรงนี้ได้เลยมาที่ระบบนำทางอะไรต่างๆนะครับผมเรื่องการสื่อสารความบันเทิง อ่าก็คือเนี่ยเลื่อนหมุนที่นี้ได้เลยนะครับผมหรือ เอ่อไอ้ด้าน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 ฝั่งนี้นะครับที่ว่าได้ได้รีวิวที่แรกนะครับผมก็คือจะมีในส่วนของด้านปรับปรับมุมกล้อง นะครับผมอ่าก็คือจะมีกล้องหน้ากล้องหลังอะไรพวกนี้นะครับ อ่าถ้าเราใส่กล้องถอยหลังเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวปรับนิดนึง อ่าถ้าเราใส่ใส่กล้องถอยนะครับด้านนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านเรื่องกล้องถอยหลังอ่าแต่พอเรา มาที่แบบเกียร์ว่างหรือเดินหน้าอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น กล้องหน้าแบบนี้ นะครับผม อ่าถ้าเรามาล็อกก็คือจะกลับมาหน้าปกตินะครับเวลาแบบเข้าซอกเข้าซอยอะไรต่างๆนะครับผมก็คือเขาก็จะกะระยะมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าส่วนในทางด้านของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ มัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็พวกควบคุมความเร็วหรือว่าพวกเตือนระยะ รถด้านหน้าอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนเลขไมล์นะครับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวไล่ดูคอนโซลกลางไปก่อนเลยก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมระบบแอร์ปรับ auto ได้หรือจะปรับ manual เองก็ได้นะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของวางแก้วต่างๆนะครับผมอ่าเปิดได้ปิดได้นะครับรีโมทก็สองดอกครบ นะครับผมส่วนคันนี้ก็จะมีในทางด้านของ สมุดคู่มือนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องหยิบออกมาให้ดูนะครับ
อืมคือมืออยู่ในนี้
อ่าโอเคครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นใบอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูสักครู่หนึ่ง
ใบน่าจะเข้าเช็คศูนย์หรือเปล่า
อ่าใบเข้าศูนย์นะครับผมอ่าทางเรา ทางเราเข้าให้นะครับอันนี้เข้าที่ชอเอราวัณ ก็คืออยู่ทางภาษาลานะครับอยู่ทางนครปฐมไปทางนครศรี นะครับอ่าเป็นชื่อของกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ นะครับ เข้าให้แล้วก็ถามว่าคันนี้เอ่อที่พิเศษเลยก็คือเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับเป็นรถบ้านซื้อเข้าพิเศษสุดๆเลยก็คือเจ้าของเดิมนะเขา เอ่อเข้าศูนย์ตลอด นะครับอันนี้ก็คือเจ้าของเดิมเขาเข้ามานะครับผมที่ระยะแรกหมื่นโลอันนี้ก็สองหมื่นโลนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะขาดนิดนึงเราจะเกินนิดหน่อยคือปกติ นะครับอ่าแล้วก็เข้าที่สามหมื่นกว่าโลนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เข้าที่เราไปเข้าให้นะครับเช็คระยะที่สี่หมื่นโลนะครับก็ถือว่า ผ่านเข้าศูนย์ตลอดเลย
อ่ารถประวัติดี
อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้ มันจะเป็นคู่มือนะครับอ่าการใช้ option อะไรต่างๆนะครับปรับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยก็มาศึกษาได้เลย นะครับแล้วก็จะมีเตือนว่าสมมติไฟโชว์สัญลักษณ์อะไรเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยแจ้งหมดทุกอย่าง นะครับ อ่าปรับวิวทิวทัศน์ อ่า เนี่ยต่างๆนะครับมีอธิบายไว้ชัดเจน นะครับถ้าลูกค้าต้องการศึกษาความรู้ตรงไหนก็ เล่มนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวยังไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นนะครับ อ่ะโอเคก็ส่วนเรื่องเพดานด้านบนนะครับจะเป็นผ้าหลังคาจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็มี เป็นกระจกสองหน้านะครับทั้งสองด้าน อ่าเวลาเปิดกระจกสุดไฟก็จะติด นะครับแต่ถ้าปิดกระจกก็ไฟก็ดับลงนะครับมีทั้งสองด้านเหมือนกัน อ่านี่คือเป็นไฟ มันน่าจะต้องเป็นตอนกลางคืนนะครับแสงมันจะสว่าง นะครับ อ่ะที่เหลือโดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมบอกก็คือเป็นเบาะหนังรอบคันอ่ะคันนี้ นะครับ ราคานะครับผมอยู่ที่ แปดแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้เดี๋ยวเราให้ดูเลย อ่าคันนี้ก็คือเขาเจ้าของเดิมเนี่ยเขาซื้อป้ายแดงมานะครับผมพอผ่อนเสร็จก็เป็นชื่อของเจ้าของแต่ว่าเราขอสงวนชื่อลูกค้าไว้นะครับ รถโอนได้ปกตินะครับผม อ่ารถลำดับเป็นลำดับที่สองนะครับตอนนี้คือเป็นชื่อของลูกค้าเจ้าของเก่าอยู่นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ โอเค แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar นะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับ อ่าครับผมก็มาดูกันที่เครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อก สองพัน ซีซี นะครับ อ่า แล้วก็มีเบรก เอ บี เอส จะอยู่ด้านหลังนะครับ นู่นเลยนะครับผมอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันแอบอยู่ด้านใน อ่าส่วนที่เหลือพวกโครงสร้างพวกอะไรนะครับผมเลี่ยมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมเนี่ยพวกท่อแอร์พวกจุดต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับผม อ่าน็อตฝากระโปรงอะไรต่างๆนะครับผมไม่มีรอยแกะรอยถอดแต่อย่างใดนะครับ ให้ดูกันได้เลยทุกจุดนะครับผม อ่ะ โอเคครับก็โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับผม Mazda สาม เป็นตัวสปอร์ตแฮชแบ็กนะครับผม สองจุดศูนย์ เอส พี นะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar นะครับผมราคาเพียง แปดแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ
Audio Jungle.